สวัสดีจ้าพี่น้องอีหลามาใส่อันนี้มุ้งกุ้งอีกแล้วพี่น้อง อีหลามากับ ลูกชายพ่อบ้านเพิ่นบ่ว่างเพิ่นไป ล้อมหัวซอยหลานพี่น้องมาอีหลาสิมาใส่พี่น้องเบิ่งอีหลามากับลูกชายนี่อีหลาใส่ หม่องเก่านี่ล่ะพี่น้อง นะ เดี๋ยวแม่ หนูเอาไม้มาให้แม่หลังแม่พี่น้องอีหลาใส่ไว้นี่ อีหลาใส่บ่ใกล้กันดอกพี่น้องทั้งสอง ให้ถึงลมๆมัน ทั้งสองพี่น้อง เห็นบ่ แล้วพี่น้อง สามหลังหนึ่งสองสาม สองหลังพูดนี่หลาไว้ใส่หัวพูดพี่น้อง เป็นตาให้ มังกบกบใหญ่ต้นนี่ล่ะ นี่เหมือนกบกบใหญ่ นี่ที่เลย โอ้โห พี่น้อง ไปมื้ออื่นเช้าเฮาคอยมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าอีหลาสิมานบ่เนาะพี่น้องมา ไปอีหลาใส่แล้วเหรอหาล้างพี่น้องไป ป้ากลับบ้านได้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้องอีหลาพาพี่น้องมายามกุ้งแล้วพี่น้องมากับ บักหลาหน่อยอีหลาคือเก่านี่แหละน้องเต๋าชาแนลนี่แหละค่ะ
ครับผม
มา พ่อเพิ่นบ่ว่าง ช่วงนี้บ่ว่าง หลาก็เลยมากับลูกชายหลาพี่น้อง
น้องเต๋าชาแนลมาเป็นตากล้องให้นะครับ
พยายามได้บ่อีหลา ไม่รู้ว่าสิหมานบอเดอร์พี่น้องมากับลูกชาย พยายามหลังนี้ก่อนถ้าเราจะเอาไม้ เป็นยังไงเนาะจะหมานไหมเนาะ จะได้พอก้อยไหมเนาะ ว้าวพี่น้อง แตกสวดๆเลย
อืม
แตกสวดๆเลยพี่น้อง พี่น้อง มีหอยสามลูก อยู่ในนี่ นี่ นั่น น้อง ในปลานำ ในปลา ในปลาซิวนำ หล่าบ่ได้มาดักหลายมือแล้วพี่น้อง ข้าจะไปล้อมหัวอยู่พี่น้อง แต่หลังแรกพี่น้อง หลังแรกได้ หลายเติบอยู่จ้ะ มาดูหลังสองมัน ไม่ใช่ไม่ลูกหนูลูกก็ได้เดี๋ยวแม่เอาขึ้นให้ แล้วหนูตกลงไปในน้ำ
โอเค
ตรงนี้น้ำมันลึก อ้าวพี่น้อง อยากจวด ไอ้จากโตเนาะเต้นจวดๆนี่เนาะ อู้ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง หุ่น หลังสองพี่น้อง หลังสองกับว้าวหมานอยู่ตัวนี้พี่น้อง หลาหมานอยู่ตัวนี้ มากับลูกชายละ ให้ลูกชายละ มาถือกล้องให้ พ่อไปฝังเสาหัวอยู่ ไปแต่เช้าต้องเฮ็ดแต่เช้าพี่น้อง สวยๆมามันฮ้อนเด็ก กุ้งมันไม่ยอมออกมา ว้าว แป๊บนึงไปไปลุ้นหลังที่สามกัน ว่าจะมีไหม ว่าจะมีกุ้งให้ดูไหม อืม ว้าว กุ้งทำไมตัวเล็กจังเลย หอยเยอะกว่ากุ้งอีก เยอะอยู่แต่ตัวเล็ก ได้อยู่พี่น้อง นี่ มาดู กุ้งตัวนี้จะตัวเล็กกว่า ถ้าตัวเล็กแล้วจะเอาออกยาก หลังสามก็ได้อยู่พี่น้อง แต่ตัวเขาจะเล็กกว่ากัน ยังบอกออกเบิดตัวนี้ นี่ล่ะ ตัวน้อยแล้วมันสิเกาะ เกาะมุ้ง จะมีตีลีแค่หลังที่สี่ ที่สี่ของเรา หลังที่สี่คือบ่มีกุ้งอันนี้ หลังที่สี่โอ้มีอยู่พี่น้องแต่ตัวกุ้งมันแนมบ่เห็น หลานแนมบ่เห็นตัวกุ้ง หอยน้อยหลายกว่า พี่น้องหลังที่สี่ กุ้งมันน้อยกัน เลยเนี่ยไม่เห็นกุ้ง มีแต้มอยู่ ว่าแต่บ่เห็นบ่มี โอ้ย พี่น้องเต้นจวดจวดเลย เต้นจวดจวดเลยบุญ ไปหลังที่ห้าพี่น้อง หลังที่ห้าจมลิบเลยบ่เห็นหอนหัวพี่น้อง อู้กุ้งเต้นอยู่ข้างบน นั่นแหละตัวกุ้ง คือไม่จีดีโอ้โห มาแต่บ่มีกุ้งพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง หลังที่ห้า ไม่ ดึงทีเดียวกุ้งเต้นออกพี่น้องกุ้งมันออกได้ โตมัน โตมันน้อยกว่า อันนี้มุ้ง มันเลยออกได้ มุ้งใหญ่กว่า อย่ามันไม่ยอมออกพี่น้องมันตัวน้อย เก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวแตกไว้ก่อน อืม พี่น้อง ได้หลายอยู่พี่น้องได้ก้อยบางไงหนึ่งผุน พี่น้อง หวานอยู่อีหล่ะมาใส่ อันนี้ ม่งดักกุ้งกับลูกชายหล่ะอีหล่ะกับหมานอยู่พี่น้อง เด็กขับเศร้าอยู่พี่น้องฝากไว้สำนี้ละจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีหล่าด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนำด้วยจ้าสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากอีหล่าด้วยจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ